นี่ครับ
เดี๋ยวรอแพ็ค
น่าทานมาก
ข้อเด่นคือ คนที่ไม่กินปลาร้าก็กินได้เพราะว่าเราทำให้กลิ่นปลาร้ามันน้อยลง
เขาบอกไม่มีกลิ่นนะครับ
ดมก่อนดมก่อน
ไม่มีกลิ่นจริงนะครับ ลองจิ้มนะครับจิ้มแจ่วนะครับ ทำไม่แย่เลยครับ นี่ครับ ยอดครับอร่อยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านหมูย่างปลาร้านะครับ ครัวคุณอานะครับ อยู่ที่ซอยเพชรเกษม 77/4 นะฮะ
ครับสี่ใช่ครับ
สวัสดี คุณอาด้วยนะครับ สวัสดีนะครับผม เข้ามาในซอยนี้เข้ามาไม่ลึกนะครับ
ไม่ลึกครับประมาณ500 เมตรถึงไหม ประมาณ200 เมตรครับ
ประมาณ200 เมตรนะครับเข้ามาในซอยได้เลย
ใช่ใช่ครับ ใช่เลยไปรษณีย์มาหน่อยหนึ่งก็ถึงแล้วครับ
ครับ วิ่งตรงเข้ามาเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับไม่ต้องเลี้ยวไหนเลยนะ
ไม่ต้องเลี้ยวไหนนะครับ
ถ้าเลี้ยวไม่เจอ
ถ้าเลี้ยวไม่เจอ <laughs> ที่ร้านนี้มี เมนูอะไรที่ร้านบ้างครับ
เมนูส่วนใหญ่จะเป็นเมนูย่างนะครับ
เป็นเมนูย่างนะครับ
หมูไก่กุ้งไส้
ครับผม
แล้วก็เมนูใหม่ล่าสุดก็คือสเต็กนะครับ
ครับ เนี่ยนี่นะครับ
เป็นสเต็กสันคอนะครับแล้วก็หมักกับน้ำหมักปลาร้านะครับ
น้ำหมักปลาร้านะครับ
ข้อเด่นคือ คนที่ไม่กินปลาร้าก็กินได้เพราะว่าเราทำให้กลิ่นปลาร้ามันน้อยลง แต่รสชาติยังอยู่
ก็คือ กลิ่นจะไม่
ไม่แรงครับไม่แรงใช่
แรง ก็คือมีกลิ่นอยู่ใช่ไหมครับ
มีกลิ่นนะครับมีกลิ่นแต่กลิ่นมันเบานะเขาเรียกกลิ่นไฮโซ
อ๋อ กลิ่นไฮโซใช่ไหมเป็นปลาร้าไฮโซนะครับ
<laughs> เป็นปลาร้าไฮโซนั่นเอง
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะ อันนี้ก็เป็นออเดอร์นะฮะ
ใช่ครับออเดอร์
ที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ ก็มี ปีกไก่นะครับ มีไส้นะครับแล้วก็ มีหมูย่างนะครับ
แกง ในหนึ่งชุดนี่ก็จะมีแล้วแต่ครับมีไส้มีไก่มีหมู
ไอ้ไส้ ครับ อันนี้ไก่เท่าไหร่ครับ
ไก่ครับก็อันนี้ชุดละ 100 100นี่100ครับ
นี่ 100นะ 100ครับแล้วก็อันนี้
นี่ก็ 100ครับ
อ๋อเป็นกล่องนี่คือ7ไม้100บาท
7ไม้7 ไม้ ใช่ครับใช่ครับลูกค้าจะรวมก็ได้หรือว่าไม่รวมก็ได้
เราใส่เนี่ยฮะกี่ไม้ครับ
ก็7วง
7วง
ใช่
7วงเหมือนกันโอ้ครับครับ
7 วงกลมๆอะครับ
ไก่นี่คือ7ไม้เหมือนกัน
7 ไม้เลยครับ
อ๋อ คิดง่ายๆนะฮะ
7 ไม้แน่นๆ
7ไม้แน่นๆเลยนะ
คิดหลายราคาแล้วปวดหัวลูกค้าหนีหมด
ครับ <laughs> เอาง่ายๆเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีผักแถมให้
เนี่ยครับ1ชุดนะครับมีผัก
1ชุดก็คือจะมีผักแถมให้ซื้อไม้เดียวก็แถมผักนะพี่ให้ลูกค้าหยิบเอง
ครับ ซื้อไม้เดียวยังแถมผักอีกเหรอครับโอ้โหสุดยอดนะ
แถมผักครับแถมผักแถมแจ่วด้วย
แถมแจ่วด้วย
ใช่แจ่วนี่มี2อย่างครับ
ครับ
เป็นแจ่วปลาร้าซึ่งตำนะพี่
ครับ
ไม่ได้ปั่นนะ
ไม่ได้ปั่น
ครับเป็นแจ่วปลาร้าแล้วก็อันนี้จะเป็นแจ่วพริกป่น
เนี่ย นี่แจ่วปลาร้านี่เป็นแจ่วพริกป่นนะครับ
ใช่ครับแจ่วพริกป่นก็จะมี มะนาวหั่นลงไปด้วย
ครับอ๋อนี่นะครับเป็นมะนาวนะครับ
ประมาณนี้ครับ ใช่ครับมีมะนาวมีหอมนะครับ
อันนี้ก็มีแบบ
เป็นซองเผื่อลูกค้าแบบว่าสะดวกกินดึกๆดื่นๆนะครับ
เป็นซอง อ๋ออันนี้ขายไงฮะ
20 บาทครับ
อ๋อซอง20 บาท
สาวโรงงานชอบมากเพราะว่าเขาเก็บไปกินได้นานนะครับ
อ๋อครับ
นี่ครับมันจะข้นๆแบบนี้
อ๋อเหลือเป็นซองเลยนี่ฮะ
มันจะข้นๆประมาณนี้ครับ
ครับ
ถ้าเกิดตำอ่ะมันจะข้นครับ
มันจะข้นใช่ไหม
ใช่ครับแล้วมันจะหอมด้วย
อยู่งี้แทบไม่มีกลิ่นเลยนะฮะ
ได้กลิ่นไหมไม่ได้กลิ่นเลยครับ
ไม่ได้กลิ่นเลยนะฮะ
แต่คนไปนี่เจอตัวเลย
โอ้โหมี
ล้อเล่นล้อเล่นไม่มีครับไม่มี
เป็นตัวด้วยเหรอครับ ฉีกเลยนะครับมีเป็นตัวแล้ว
ฉีกเลยจับฉีกจับฉีกครับจับฉีกจับฉีก
ฉีกเลย โอ้นี่ครับย่างเสร็จแล้วเมื่อกี้นะร้อนนะ
ครับ อันนี้ย่างเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเข้าตู้นะครับตู้นี้มันเก็บอุณหภูมิได้นะครับ
อ๋อตู้นี่ที่เรานี่ก็สามารถ ปรับ
ยังอุ่น
ยังอุ่นได้ปรับได้
ใช่ครับใช่ครับเราปรับเต็มที่เลย80 องศาเลย
ครับ ก็คือถ้าลูกค้ามาก็เราก็ได้อุ่นอุ่นไปใช่ไหม
ทำ ได้อุ่นได้อุ่นได้อุ่นครับใช่ใช่ใช่
แน่นอนเลยครับผม รับประกันนะครับอุ่นๆนะครับ
ใช่อันนี้ก็ออเดอร์ครับ
ร้อนๆเลยโอ้นี่ออเดอร์นะครับ
ออเดอร์ครับออเดอร์ของวันนี้ครับ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับ
นี่รับออเดอร์ตั้งแต่ 10โมงนะฮะ
10 โมง 10 โมงครับแล้วก็รับมาเรื่อยๆ
ทาง ครับผม
ครับ
10 โมงรับมาเรื่อยแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าลูกค้าให้สั่งในสั่งทางไหนฮะ
LINE add ครับหรือว่าทางสั่งทางเพจก็ได้ครับ
add ไลน์อะไรครับ
LINE add ก็มันจะเป็นไลน์ร้านนะพี่มันจะยาวหน่อยสิ โทรมาก็ได้ครับ
โทรมาเบอร์อะไรครับ
099 ครับ498 9626
ครับ
หรือว่าเพจก็ได้ครับสวัสดีครัวคุณอา
เพจอะไรฮะ
ใช่ครับสวัสดีครัวคุณอาครับ
สวัสดีครัวคุณอานะครับเพจนะครับ
ใช่ครับง่ายๆครับ
ครับสามารถสั่งได้เลยนะฮะ
สั่งได้เลยครับ inbox มาสั่งได้เลยแล้วเราก็จะจดตามคิวไว้
ครับ ครับ
ลูกค้าก็มาถึงก็รับหน้าร้านได้เลยครับ
ครับ
แต่ถ้าลูกค้าอยากจะมาคุยมาเม้าท์มอยก็เต็มที่เลยหน้าร้าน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 
เต็มที่เลยหน้าร้านได้เลยนะครับครับผม ร้านนี้เปิดแต่กี่โมงครับ
เปิด4 โมงเย็นครับ
4 โมงเย็น
ใช่ครับก็ปิดประมาณ2
ถึ ง
ทุ่มถึง3 ทุ่มแต่ถ้าหมดก่อนก็คือเก็บก่อนเราก็จะบอกทางหน้าเพจ
อ๋อ2ทุ่มครับ หมด อ๋อครับผมครับผมอ๋อจะแจ้งทางหน้าเพจเลยว่าหมดแล้วนะครับ
ใช่หมดแล้วหมดแล้วถ้าหรือว่าถ้าเหลือก็จะบอก
อ๋อครับผม ช่วยมาเหมาให้หน่อยใช่ไหม
ช่วยมาเหมาให้หน่อยช่วยมากินหน่อยเถอะ
โอเคได้ครับ
ประมาณนั้นครับ
นู่นนะครับกำลัง นะครับย่าง นี่นะครับ
อันนั้นจะเป็นสเต็ก
สเต็กนะครับ
ครับ สเต็กนี่เป็นเมนูใหม่นะครับ
เป็นเมนูใหม่
เพราะว่าหลายคนที่แบบว่ามีงบน้อยอะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าอยู่กันหลายคน
ครับ
หนึ่งชิ้นเนี่ย หนึ่งชิ้น มันชิ้นใหญ่พอที่จะกินกัน3คนได้อะครับประมาณนั้น
ครับครับ ครับ
แล้วก็เรามีแจ่วให้นะ
ราคาย่อมเยานะครับมีแจ่วด้วย
ย่อมเยาครับใช่มีแจ่วให้แล้วก็มีผักให้
ครับ ราคาย่อมเยานะฮะ
ไม่เอาอะไรไกล
69 บาททานได้
69ครับใช่ครับ
3คนเลย
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้พิเศษนะครับพี่ถ้าเกิด
นะครับ ครับ
มาจากเพจกับมา LINE แอด
ครับ
ลูกค้าจะได้ราคาพิเศษ59 บาท
59 บาทด้วยนะครับเอารีบมานะครับตัวนี้
ใช่ครับ รีบมานะครับรีบมานะครับ
ครับรีบมาโปรหมดตอนไหนครับประมาณ
รีบมา สิ้นเดือนนี้ครับ
สิ้นเดือนนี้นะฮะ
ใช่แต่อาจจะต่อถึงเดือนหน้าครับอาจจะต่อถึงมิถุนายนอีกเดือนหนึ่ง
อันนี้เดือน อาจจะต่ออีกนะครับ
ใช่ใช่ครับเพราะเดี๋ยว
เป็นช่วงโปรโมชั่นนะฮะช่วงนี้นะครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับผม ร้านนี้เปิดมาปีกว่าใช่ไหมฮะ
ปีกับอีก5 เดือนแล้วครับ
ปีกับ5 เดือนนะครับ
ใช่เปิดตั้งแต่มกราปี ก่อนนะครับ
เราเอาสูตรทำไอ้ปลาร้าอะไรมาจากไหน
จริงๆ
ที่ว่าทำให้มันกลิ่นมันน้อยลงนะฮะ
อันนี้น้องสาวเป็นคน create ขึ้นมาครับ
ครับ
เป็นคนทำแล้วคราวนี้เนี่ยเราได้ไปชิมปุ๊บแล้วเราแบบเฮ้ยว่ามันใช้ได้อะ
ใช้ได้
แล้วเราอะมีสูตรน้ำหมักที่ดีอยู่แล้วไงครับ
ครับครับ
ก็เลยเอามาผสมกัน
ครับ
มันก็เลยเกิดเป็นสูตรนี้
ก็เลยเกิด
ใช่ครับ
เป็นสูตรปลาร้าที่ว่ากลิ่นไม่แรงนะครับ
ใช่ใช่ กลิ่นไม่แรงครับแล้วก็
ครับ
จะไม่จิ้มก็ได้นะครับ
ไม่จิ้มก็ได้
ไม่จิ้มก็ได้กินแบบโดดๆเลยก็ได้ครับ
ครับ ก็คือรสชาตินี่ หมูนี่ก็เข้มข้นเข้มข้นอยู่แล้วสามารถทานกับข้าวเหนียวได้เลย
เข้มข้นเจ้มจ้นเจ้มจ้นเลย ครับผม ได้เลยครับ
นะฮะ ครับถ้าใครชอบเข้มข้นก็แจ่วได้เลย
ได้เลยครับได้เลย
นะฮะ
ก็ผักก็มีบริการให้นะครับ
ครับมีผักบริการให้ด้วย เรามีผมเห็นมีทำไอ้น้ำอันนี้ขายด้วยนะฮะ
น้ำ
น้ำปลาร้านะฮะ มีไหม
อ๋อมีครับมีแต่ว่าทำให้เฉพาะ ลูกค้าที่
สั่งเหรอครับหรือไงฮะ
สั่งใช่ครับใช่ผมจะไม่ทำสต็อกทิ้งไว้
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ
คือ ยังไงฮะ
ทำหน้าร้านก็จะไม่พอแล้วครับ
อ๋อคือทำหน้าร้านจะไม่พออยู่แล้วนะ
ทำหน้าร้านจะไม่พอแต่ถ้าเกิดลูกค้าแบบอยากจะไปเปิดร้านยำเงี้ยครับเราทำให้ได้พิเศษ
ครับครับ อ๋อก็คือสั่งมาทางเพจนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
สามารถสั่งมาได้นะฮะ
ได้ครับได้
อืม เห็นมีนะฮะน้ำปลาร้าสูตร กลิ่นอะไรก็เรียกนะ
มีครับมีแต่ว่าไม่ได้โปรโมทเพราะว่าทำไม่ทัน
ครับ ทำไม่ทันนะฮะ
ทำไม่ทันครับ
เนี่ยนะฮะ15 บาท
15 บาทครับ ก็มาตัดดำๆออกหน่อย
จะไม่ให้ลูกค้าไปแบบดำๆนะครับ
ใช่ครับ
ต้องตัดอย่างนี้หมดนะ
ตัดตัดตัดครับ แล้วก็ตะแกรงเรามีเปลี่ยนประมาณ10 อันนะครับ
ตะแกรงต้องเปลี่ยน
คือถ้าเกิดเริ่มดำปุ๊บเราก็เปลี่ยนเลยเนี่ย
อ๋อพอตะแกรงดำนี่เราก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ใช่ครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเราไม่แบบว่ายิงยาวทั้งวัน
ครับ ครับ คือถ้าเราไม่เปลี่ยนนี้จะทำให้หมูเราดำนะครับ
ใช่ครับใช่ครับแล้วมันดูไม่น่ากินด้วยครับ
ก็จะ ครับมันจะดูไม่น่ากินนะฮะ หลายชิ้นเลยนะครับเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยวลูกค้าจะมาเอาแล้ว
ครับลูกค้าสั่งไว้นะครับวัน
จันทร์อังคารครับผม
หยุด2วันนะครับ
ใช่ครับ2 วันครับนอนหยุดนอน
หยุ ดเนาะ
ล้อเล่นไม่ใช่ผมมีส่งต่างจังหวัดด้วยครับก็เลยต้องเคลียร์ของวันจันทร์กับวันอังคารส่งต่างจังหวัด
<laughs> คือวันจันทร์วันอังคารนี่ส่งต่างจังหวัด
ใช่ครับ
แล้วจะ
เป็นแบบ vacuum เป็นแบบแพ็คสุญญากาศนะครับ
แพ็กศูนย์บรรยากาศ
แบบย่างแล้วแบบเนี้ย
เป็นแฟรนไชส์หรือไงฮะที่ว่า
ไม่เป็นเหมือนว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วเขาอยากกินไงครับ
ครับครับ
เราก็ vacuum เลย
ครับ
แล้วก็ส่งเคอรี่ส่งต่างจังหวัดได้ครับ
ส่งไป ให้เขาเอาไปย่างเอง
ไปอุ่นเวฟเลยครับ
เอาไปอุ่นเวฟอ๋อ
ใช่ครับ ก็กินง่ายดี
ครับครับ
ไปถึงเขาแค่เข้าเวฟแล้วก็ทานได้เลย
เราจะมีแฟรนไชส์ไหมฮะหรือว่า
แฟรนไช
เผื่อมีคนสนใจติดต่ออะไรเงี้ย
ส์ ตอนนี้มีคนรับน้ำหมักไปเป็น10 รายแล้วเหมือนกันนะครับ
เอาไปทำอะไรฮะน้ำหมัก
ก็คือน้ำหมักเนี่ยแล้วผมให้เขาไปทำแบรนด์ของเขาเอง
อ๋อก็คือน้ำหมักจากที่เนี่ยไป
ใช่ครับใช่
ให้เขาไปหมักหมูเอง
ใช่ครับ
อ๋อ
คือแน่นอนเขาไม่ต้องมายึดติดกับเราแต่ว่าเขาสามารถเอารูปเราไปอ้างอิงได้อะไรได้จากต้นสายได้
ครับ ครับครับ แล้วทำไมไม่ทำแฟรนไชส์ไปเลยฮะ
โอ้เราต้องดูแลหลายอย่าง
<laughs> โอเคครับ
เราจะไม่มีเวลาขนาดนั้น
ครับครับมันก็ยุ่งนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม โอ้แต่ว่าขายน้ำหมักนะครับ
ใช่ครับ น้ำหมักก็มีสองอย่างครับน้ำหมักหมูปลาร้าธรรมดากับ น้ำหมักสเต็ก
อ๋อมีสองอย่าง
สองอย่างครับ
อ๋อถ้า
เพราะว่าบางคนอยู่หมู่บ้านนะครับ
ครับ
แล้วง่ายกับแบบว่ารับออเดอร์สเต็กมาแบบเป็นชิ้นๆเนี่ยเขาก็ทำตามแล้วก็ง่าย
ครับ ครับ ก็ทำตามนะครับอ๋อ
ใช่ครับ แค่เอาน้ำหมักใส่ลงไปแล้วก็ทิ้งไว้สัก2-3 ชั่วโมงก็สามารถรับออเดอร์ได้แล้ว
ครับ ครับผม
โอเคครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาชิม หมูย่างปลาร้ากันนะ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับ นี่ครับ ใส่ให้ เดี๋ยวเรายังไม่ต้องจิ้มนะครับ เดี๋ยวจะชิมก่อนนะครับ เพราะว่าเจ้าของร้านเขาบอกว่ารสชาติเข้มข้นนะฮะ ชิมกันนะครับ ส่วนตัวผมนะว่าไม่ได้ต้องจิ้มนะครับ ไม่รู้ว่าเราไม่กินกับข้าวเหนียวหรือเปล่า เพราะผมว่า ดีแล้ว คือไม่ต้องจิ้มอะไรนะครับ
เอาวางหน่อยก็ได้
นะครับข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวด้วยแล้วข้าวเหนียวด้วย
ต้องกินกับข้าวเหนียวนะครับ เพราะเมื่อกี้ลอง หมูเปล่านะ เดี๋ยว ลองจิ้มนะครับจิ้มแจ่วนะครับ ทำยังไงนะครับ นี่ครับ อร่อยครับ ไม่ได้อวยนะครับไม่ได้อวยของร้านนะครับมากินหน้าร้านนะครับอร่อยจริงนะครับ ไม่ได้ครับอร่อย ครับ ถ้าคนไม่ชอบรสจัดเนี่ยก็ไม่ต้องจิ้มนะครับ แต่ถ้าคนชอบกินปลาร้าอะไรเงี้ยแต่ เดี๋ยวผมจะไม่ดมดูเลยนะ เขาบอกมัน
ต้องดมต้องดม
ไม่มีกลิ่นเลยครับ
ดมก่อนดมก่อน
ไม่มีกลิ่นจริงนะครับ ไม่มีกลิ่นเลยครับ อร่อยครับปลาร้าไม่มีกลิ่นนะครับ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ต้องกินคำใหญ่นะครับ ฉันไม่รู้ว่ามันน่าอร่อยครับ ครับ อร่อยอร่อยครับ ผมกินคำใหญ่ไปหรือเปล่า ยอดครับอร่อยครับ
Okay.
ผ่านครับ
ผ่านนะ
ผ่านครับผ่านครับ ยอดครับ
ขอบคุณมากครับ
อร่อยอร่อยครับผม
แจ่วปลาร้าเป็นไงพี่ได้กลิ่นไหม
ไม่มีกลิ่นครับ
แต่ปลาร้านี่เน้นๆเลยนะ
ไม่มีครับ
เน้นๆเน้นๆ
เออ
เพราะว่าในเพจผมจะมีวิธีบอกอยู่
หอมมาก ไม่มีกลิ่นเลย ดีครับผม
ลูกค้าส่วนใหญ่จะถามว่าแจ่วผมหวานหรือเปล่าครับพี่ว่าหวานไหม
ไม่หวานนะ
ไม่หวานนะ
ไม่หวาน
ไม่มีไม่มี
ไม่หวาน
มีแต่ผงชูรสอย่างเดียว ล้อเล่นล้อเล่น
หมูนี่จะออกแบบหวานนิดนึงนะครับ
ใช่ครับเพราะเวลากินกับแจ่วมันเข้ากันพอดี
ครับมันจะออกหวานนิดนึง
ใช่
ว่าพอดีครับได้ครับ
เอาละพี่
โอเคก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
สวัสดีครับ
หมูย่างปลาร้านะครับ คุณอานะครับ ซอยเพชรเกษม 77/4 นะครับ อยู่2วันนะครับจันทร์อังคารนะครับ ไปอุดหนุนกันได้นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่อามากนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ที่ให้ช่องคนชากังราวมาถ่ายนะครับผม
ครับผมไว้แวะมาอีก
ฝากร้านนะครับ
ก็ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะครับหมูย่างปลาร้าครัวคุณอานะครับอยู่ที่เพชรเกษม
ครับ ครับ
77/4 ครับ
ครับ
ก็เข้ามาจากปากซอยเข้ามานิดนึงนะครับ ไม่ไกลนะครับเห็
ครับ ไม่ไกลนะ
นพ่อค้า2คนก็ใช่เลยครับใช่ครับแล้วก็เปิดร้าน
ครับ พ่อค้าคนครับครับ
4 โมงเย็นนะครับ
ครับ
แล้วก็ปิดประมาณ 2 ถึง 3 ทุ่มครับ แต่ถ้าหมดก่อนจะแจ้งในเพจครับ
ได้ครับ
ก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับที่สวัสดีครัวคุณอาครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ ด้วยนะครับที่มารีวิวให้
ครับ ได้ครับผมขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ